สุดท้ายนี้ หนูขอกราบขอบคุณหลวงปู่ดู กราบขอบคุณหลวงตาม้า และขอบคุณพี่นาฏสะพานบุญค่ะ ครูบาอาจารย์ที่หนูรักและเคารพ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม แต่คำพูดของพี่นาฏในวันนั้น ทำให้หนู มีชีวิตที่ดีในวันนี้ และมีจิตใจที่สงบร่มเย็น ตื่นรู้ มองเห็นธรรม สัมผัสถึงจิตที่สว่างจากข้างในนั้น เป็นเช่นไร ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้น ถ้าตัวคุณไม่ลงมือทำนะคะ ขอขอบคุณญาติธรรมท่านนี้ที่มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความตั้งมั่นในการปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตนี้ค่ะ ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ สาธุบุญ จากลูกหลานหลวงปู่ดูในต่างแดน